มันใช้ได้อยู่มันสั้นๆดี มันสั้นดีมันเชื่อมต่อกันได้ไง ก็ทำมาอย่างนั้นเนี่ยสงบก็พิจารณากายไม่สงบก็พิจารณากายเลย เราก็มั่นใจใน ครูบาอาจารย์นะ แล้วก็ลองศึกษาดู ไม่ว่าจะเป็นมุตโตไทยของหลวงปู่มันก็ดี อยู่ที่เดิมนั่นแหละมันก็มาให้รู้เองมันอยู่ด้วยกัน ทุกคนนี่รู้อยู่ที่กายจะเห็นว่าตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยมากกว่าปกติเลยนะ เวทนาไง เวทนา ไอ้จิตนี่ผู้รับรู้ก็จะรู้มากขึ้นไง รู้มากขึ้นเลยรู้ละเอียดไปเทือนตรงไหนไม่ได้ละรู้หมด ส่วนธรรมก็หมายถึงไอ้ที่มันออกจากใจธรรมอารมณ์ธรรมที่ทำให้เกิดอารมณ์ คือความนึกคิดนี่นะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมาเนี่ย หลวงปู่มั่นเนี่ย บอกหลวงปู่ดุลเนี่ย ก่อนที่ท่านจะแยกจากกันอยู่ทางอีสานเหนือก็บอกให้พิจารณาสังขารและสัญญา ให้การบ้านมาเนี่ยเรียกว่าตัวนึกตัวคิด อยู่ด้วยกันอย่างในลักษณะนั้น รูปก็ดีเหมือนกันนะอ้นรูป เป็นภาพนะภาพของหลวงพ่อชารุ่นนี้มันเป็นภาพสี ภาพขาวดำรุ่นเก่า ทำสะอาดออกไว้ให้ ไว้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ค่อยมีแล้ว ก็อาจารย์เลยไม่มีเลย ไม่ใช่เลย แต่สะสมเอาไว้เขา เอาไว้หมด มีช่วงทำลายล้างยึดอำนาจกัน เป็นไปในลักษณะเป็นบอกเขา ทำออกมามากๆทำดัง คำสอนของท่านสั้นๆสั้นๆสามารถที่จะมันเป็น คนคว้ากันนะคนที่เขาชอบคนทำในหนังสือคำสอนของท่านประโยค ยาวสั้นๆสั้นๆแต่ก็ยืนยันอย่างนั้นคนจะเข้าใจไหมท่านนี้ แต่ทางวิชาการเขามัน ไม่ลงให้อยู่แล้วล่ะ จะต้องทำตรงนี้ให้จบทุกคนทำตรงนี้จบแล้วก็ไปทำตรงนั้นทำตรงนั้นไปแบบ ในความเห็นของเขานะ แต่ภาคปฏิบัติมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ภาคปฏิบัติ มันจะรวบรัดมันจะย่นลงมาได้ มันอยู่ที่เดียวกัน ของมันอยู่ที่เดียวกัน เพียงแต่เรารู้หนึ่งถ้ารู้หนึ่งก็จะรู้ได้ทั้งหมดนี่คือมัน เคล็ดลับที่พระพุทธเจ้า บอกพวก บอกศาสนา ที่เขาเข้ามานะศึกษานะ พยายามจะรู้ให้มันหมดมันจะไม่รู้อะไรเลย เพราะอะไรมันก็ต้อง ใช้ ความคิดค้นคว้าหาไปเรื่อยๆเป็นเรื่องของ กิเลสกับตัณหาทั้งนั้นและความอยากทั้งนั้นเลย ที่มันอยากจะทำให้มันหยุดนิ่งไงดูอยู่กับที่รู้ลม เนี่ยโยมเขาก็พูดมาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้วางเฉย แล้วลมหายใจนี่นะพระพุทธเจ้าท่านบอกให้วางเฉยนี่ ไม่รู้ว่าจะฟังเราพูดเนี่ยจะเข้าใจหรือเปล่าเราบอกให้ทำ ดูลมหายใจให้ดูเฉยๆมันดูแบบไม่รับไม่ปฏิเสธ มันก็ดูด้วยการวางเฉยนั่นแหละมันใช่หรือเปล่าล่ะ อย่างนี้นะ บางทีคนเขาก็พยายามที่จะ เอาความรู้สอดแทรกเข้ามาให้เราเหมือนกันเราก็ เรื่อยๆไม่รู้ไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมัน ไปตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า บ้างไหมอะไรไหมอย่างนี้ มัวมานั่งค้นคว้าอะไรกับเรื่องของเราเสียเวลา เราทำมาอย่างนี้ผลมันก็เกิดผู้ที่ทำนี่แหละ ผลมันเกิดเรื่องเราก็ทำนี่นะ ส่วนผลที่เกิดจากการกระทำนะ พูดอีกมัน ตรงๆคือมันก็สำเร็จทุกวันสำเร็จทุกครั้งที่เราทำ นะ สำเร็จทุกครั้งที่เราทำแต่เราไม่ได้ทำตามอำนาจของความอยาก เพราะฉะนั้นเราตั้งใจที่จะทำตั้งใจที่จะภาวนาอย่างกำหนดเวลาเราก็ได้ก็สำเร็จ แต่มันมัวมาจดจ่ออยู่อย่างนั้นนี่ปล่อยให้กิเลสมันอ้างโน่นอ้างนี่ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันวุ่นวายก็นั่งดูมันวุ่นวายอย่างนี้ใน5 นาที 10 นาที ไม่ได้รู้อะไรเลยผมนั่งมันวุ่นวายมากเอา มันก็ได้รู้ไงรู้ว่าตัวเองวุ่นวายเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นนี่แหละไอ้คนเขาเรียกว่ามันยังไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความเฉลียวฉลาด เข้าใจว่าทำไปก็ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ความคิดมันขวางตัวเองเนี่ยมันเป็นศัตรูของตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนที่มันเขาด้วยปัญญาเนี่ย ไม่มีสติไม่มีปัญญาเนี่ย เอาความคิดนี่เราเป็นศัตรูของตัวเอง เลยทำอะไรไม่ได้เลยไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ปล่อยให้ตัวเองเป็นศัตรูกับตัวเองโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนั่นทำไปเถอะทำไป บุญใหญ่และอานิสงส์ใหญ่นี่ก็คือการภาวนานี่นะนี่ ทานศีลภาวนาของเราอยู่นี่นะ ว่าแต่เรามันจะได้ หนักดิ่งทิ้งดิ่งอยู่กับ อันใดอันหนึ่งเลย ก็เน้นเรื่องกิจการกิจกรรมอยู่นั่นอยากแทนที่จะยากลำบากจะต้องไปจะต้องมา สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนะ เราก็เอากลับมาทบทวนมาพิจารณาดู เอาไปเราได้รู้ได้เห็นอะไรบ้างนะมันมีแต่เรื่องข้างนอก มันจะกิจการกิจกรรมอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เราก็ไปหา ครูบาอาจารย์ก็ว่าดีแล้วครูบาอาจารย์ดัง ใหญ่ดังดีอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไปเห็นด้วยตาของเราเองท่านก็ยังเจ็บยังไข้อยู่ สมมติสุดโทรมได้มีกันเลยใหญ่ขนาดไหนก็ช่างขึ้นนะ มันไม่มีใคร อำนาจของขันธ์เนี่ย การสิ้นไป เป็นไปและเสื่อมไปของรูปขันธ์ของกายนะ ใช่ เห็นกายเรามองเห็นกายเราก็จะเห็นเวทนาอยู่ ไม่เห็นในตัวของเราเห็นของคนอื่นก็เห็น ตัวเราก็เห็น มันคือสภาวะที่มันสิ้นไปแล้วก็เสื่อมไป เราก็ได้เห็นเนี่ย เราได้รู้ได้เห็นแต่เราภาวนาอยู่นะภาวนาอยู่ ภาวนาในการรู้หนึ่งรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจได้มันรู้ได้ทั้งหมดนะ รู้ลมหายใจรู้ได้ทั้งหมดเลย มันสำคัญที่สุดเรื่องการดูลมหายใจตั้งความรู้สึกของเราในอากาศ แล้วก็บอก ว่าเราจะทำความรู้สึกยังไง ในการกำหนดหายใจ แล้วไม่ใช่ว่ามันจะไปจดจ่อตั้งอกตั้งใจอะไร เขาจริงเอาตามอารมณ์หายใจก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยลักษณะนั้น แต่ถ้ามันยังทำไม่เป็น เป็นดูใจตัวเอง เราจะได้ใช้ให้อุบายหายใจเข้าก็ให้เรียกว่าพุทหายใจออกก็เรียกว่าโธ นี่ท่านคือกุศโลบายหรืออุบายของท่านให้เรากำหนดให้ดูลมหายใจได้ ลมหายใจได้ สำหรับที่ผู้จะดูไม่ค่อยได้จะกำหนดไม่ค่อยได้คือผู้ใหม่นะ มันกำหนดไม่ค่อยได้หรอก เพราะมันจะต้องอาศัยการบังคับยิ่งบังคับมันจะยิ่งวุ่นวายไอ้ตัวคิดมันจะยิ่งคิด ยิ่งพยายามอะไรไอ้ตัวคิดก็พยายามที่จะคิด จะดูลมหายใจ พยายามจะบริกรรมภาวนาเนี่ย การดูลมหายใจเข้าออกเฉยๆนี่ก็จัดว่าเป็นธรรมการบริกรรมภาวนาเหมือนกัน เรียกว่าอานาปานสติกรรมฐานเนี่ย ฐานนี้ เราจะไปพิจารณาเทียบเคียงเพื่อจะสรุปให้มัน ลงที่เดียวกันเนี่ยก็ได้เหมือนกันก็ลองไปพิจารณาในกรรมฐานแต่ละกองละกองละกอง เป็นเพียงอุบายทำจิตให้มันนิ่งนะ จิตนิ่งก็คือ ความหมายนะ จิตเป็นสมาธิที่มันนิ่งๆมันรู้นิ่งๆเฉย รู้ลมหายใจนิ่งลมหายใจมันก็จะแผ่วลงแผ่วเมืองแผ่วลง ที่ตอนที่มันยังปล่อยกันไม่ได้ยังแยกกันไม่ได้ แยกกันไม่ได้ ถ้ามันแยกกันได้เราไม่แยกละไม่กำหนดละไม่อาศัยลมหายใจเรา ไม่ได้ ทำเราเองที่มันสงบมาแล้วมันจะรู้ได้ไหม พูดไปไม่รู้ไม่ได้ ไม่ได้จะไม่เป็น มันจะเป็นมันเหมือนกันเป็นมา เหมือนกัน คล้ายๆกันเนี่ยมันก็จะรู้กันเดียวกันนะ แต่สงบมันก็ดิ้นลงไปเลยนั่นเอง เดี๋ยวเองจะนิ่งกันนะ ทำไปเถอะภาวนาไป ทำแบบของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ประการสำคัญคือให้ เราฝึกจนมันได้แบบเป็นของเรา ให้มันเข้ากับจริตนิสัยของเราให้มันได้ เป็นอย่างนั้น มันไม่เกี่ยวกับเรื่องจริต สังคมก็ว่าจริตมีประเภทมีจริตมีหกจริตในตำรานะ จะต้องเอากรรมฐานชนิดนั้นคนนั้นจริตนั้นต้องใช้จริตนั้นโอ้อันนี้เรื่องมาก กรรมฐานห้าที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ให้อุปัชฌาย์ เวลาจะบวชอุปสมบทระบุลูกหลานให้วิชาเรียนกรรมฐานห้านะ ถ้ามันบอกกับธรรมกรรมฐานห้ากับกุลบุตรที่อุปสมบทที่บวชออกมาถือว่า เรื่องตัดมรรคผลนิพพานของเขาเลยเท่านั้นเอง ในที่เราเน้นในเรื่องของกรรมฐานห้าเนี่ย เราเคยบวชมาอุปสมบทมาเราได้เห็นมาทางเน้นย้ำมากเลย ผมก็เล็บคนหนังหนังก็เล็บคนผมให้มาก ให้นักได้ท่องเดี๋ยวท่องแค่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาจำให้ กรรมฐานของใดของหนึ่งนะมันตกไอ้นี่มันเป็น ทุกจริตทำได้ทั้งหมดจริตแบบไหนก็ทำได้ มันเพียงแต่รู้ว่าความจริงตามความเป็นจริงของกรรมฐานของนั้นๆหรือว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนัง มันก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นเอง แต่ขนาดนั้น มันก็ทำได้ และไอ้ในเบื้องต้นจิตมันยังไม่เคยสงบเลยสติมันยังไม่มีเนี่ยนะ มันก็จะต้องมาทำกรรมฐาน ที่ครูบาอาจารย์พาเขาสอนกันมานะ สายหลวงปู่มั่นนะบริกรรมพุทโธ ดูลมหายใจ นี่เท่านั้น ดูลมหายใจ กรรมฐานทั้งสองกองนี้ท่านสอนเน้นย้ำ นี่ย้ำก็ทำมาอย่างนั้นหลวงตาก็ทำมาอย่างนั้น จิตมันสงบแล้วได้ไปพบกับองค์หลวงปู่ชอบที่จังหวัดเลย ท่านก็ได้ย้ำมาเลยว่า สงบก็พิจารณากายไม่สงบก็พิจารณากายนะ พิจารณากายก็คือเบื้องต้นกับกรรมฐานที่เรา มากำหนดมาภาวนาในลมหายใจเนี่ย เราก็พิจารณาลมหายใจที่มันมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกอยู่ บางครั้งก็สบายบางครั้งก็ไม่สบาย จากลมหายใจทำให้เราเกิดความรู้สึกสบายมันไม่สบาย เพราะร่างกายเนี่ยมันผิดปกติขึ้นมามันเป็นหวัดเป็นไอหายใจก็ไม่สะดวกอะไรมันสะดวกมันเกิดความรู้สึกยังไงล่ะ เกิดความรู้สึกอย่างนี้เกิดความรู้สึกไม่สบายก็เป็นทุกข์นะ ก็ลมหายใจนั้น แล้วก็สลับพิจารณา กรรมฐาน ของอื่นบ้าง ที่เขาเรียกว่าปัจจกกรรมฐานกรรมฐานห้า แล้วหลวงตาก็เอาฟันไปถึงเพราะมันปวดฟันไปด้วย ปวดฟันฟันโยกฟันคอนฟันอะไรเนี่ยพิจารณาฟัน ว่ามันตั้งอยู่ยังไงรูปร่างลักษณะสีสันมันอยู่ยังไง นี่ยังไง ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งนั้นพิจารณา สรุปชุลมุนวุ่นวายไปไอ้แบบคนที่มันยังทำไม่เป็น มันอยู่ในภาคของการฝึกการหัดนี่ชุลมุนชุลมุนแน่นอนแล้วก็สับสน แล้วก็ลืมงานง่ายๆเลย ลืมง่ายๆเลยงาน มันมีตัวที่มันจะชักให้ออก นอกเรื่องอยู่ตลอดเวลาแล้วนะคือสัญญาอารมณ์สัญญาอดีต แต่ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเลยละมันได้เห็นอะไรมันก็นึกอยากคิดอยากปรุงอยากแต่ง อาจารย์ ไปบวชมาด้วยสิ่งสำคัญมากเลยไปเห็นเรื่องสวนไรนาเขามันก็นึกอยาก ได้อยากทำ คิด อีตอนไม่ได้บวชไม่เอามีแต่เที่ยว ตายเอาเรียนหนังสือก็ไม่เอาทำงานก็ไม่ไป เป็นหน้าเป็นตาเป็นอะไรอะไรจะทำได้อะไรแล้ว มันก็สอบเรื่องที่เกิดมันยากมาต้นนะเพราะตัวเองมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้น มันเอาแต่ใจชอบมันเป็นสิ่งที่ชอบใจไง มันไม่เอาใคร หรือว่ามันไม่เอา ใครเป็นครูเป็นอาจารย์สักคนหนึ่งแล้วก็ทำตามเขา ศึกษากับเขา อะไรอย่างนี้มันไม่เอามันก็สำคัญตัวว่าตัวเองตัวดีตัวเก่งอยู่ตลอด เป็นลักษณะของเด็กวัยรุ่นเหมือนกันทั้งหมด เด็กเขาเรียกว่าที่เด็กวัยรุ่นนะเป็นเหมือนกัน นิสัยความรู้สึกของเด็กวัยรุ่น มันก็เป็นอย่างนั้น มันจะหาแต่เรื่อง ใส่ตัวเองนะ หรือพูดอีกลักษณะนึงนะ ใจนี่มันพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ใจนี่ ใจที่มันยังอยู่ใน กำมือของกิเลสอวิชชาเนี่ย มันพร้อมที่จะทำลายตัวเองตลอดเวลาเลยนะ เอาแต่ใจชอบเอาแต่สิ่งที่ชอบใจ สังเกตดูแล้วว่าพวกเด็ก เด็กนะ มันค่อยจะอยู่แล้วในสถานศึกษามันออกชอบออกไปเล่นข้างนอก อยู่ในโรงเรียนในสถานศึกษาโรงอาหารอะไรเขาก็มีให้กินให้อะไรไม่เอาจะออกไปหากินข้างนอก ออกไปก็เป็นเรื่องละ ตามภาษาของวัยรุ่น พอเห็น มอง เห็นกันเท่านั้นมันให้เกิดความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบขึ้นมาทันที เป็นบวกเป็นลบขึ้นมาทันทีพอเกิดความรู้สึกแล้วมันก็ใช้ปากเป็นเครื่องมือของมันนะกิเลสนะ ถางกันไปถางกันมานะ ที่สุดของมันคือกัดกันเท่านั้นเองทะเลาะกันบางทีก็ตายกันไปข้างหนึ่งแล้วก็เห็น เรียนอาชีวะเลย เห็นเขาบางคนก็พิการไปเลยเหมือนกันนะ หลวงตาไม่ได้ไปเรียนแต่เขาเราเป็นอาชีวะอยู่นอกสถาบัน ไปกับเขาเหมือนกันมีเครื่องแบบมีเสื้อผ้าไปกับเขาเหมือนกัน จับ หนักกว่านักเรียนในโรงเรียนนะเพราะเราอาชีวะนอกสถาบันเนี่ยไม่กลัวใครเลย อัดอย่างเดียวประเคนอย่างเดียว คือ ให้ความรู้สึกของเด็กวัยรุ่นนะ อย่างอื่นไม่สนใจเลยนะเอามาให้ตายไว้ก่อนนะ ลูกพี่ก็สั่งว่า เอาให้ตายไว้ก่อนเลยนะ เอากันเป็นอย่างนั้นในความรู้สึกของเด็ก ในช่วงนั้นในวัยนั้นนะพูดถึง เรื่องของใจนะมันพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะเชื่อหลวงตาเถอะเรารีบกลับมาฝึกฝนจิตใจของเราดีกว่า นะ นี่แหละมันต้องฝืน มันต้องฝืนถึงขั้นก็ต้องบังคับมันนะ บังคับคนนะเดี๋ยวบังคับยิ่งหนักไปเรื่อยๆถ้าเราเอาไปจริงเอาไปจังเอาแบบโยมนะก็ไม่เท่าไหร่ละ เพราะว่าโยมมันนอนอยู่กับกอง กิเลสอยู่แล้วเนี่ยนอนกอดกันอยู่ อะไรอยู่นั้นเอาแค่เรามันจะบังคับตัวเองให้มาบำเพ็ญเรื่องของศีลเรื่องของ อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะ วันพระเดือนละ4 วัน เดือนละ4 วันเดือนละอะไรพวกนี้ มันก็เป็นไปได้ยากอยู่แต่ก็เป็นไปได้อยู่เชื่อเถอะเชื่อ ขอให้พร้อมใจกันดังนั้นแหละสามีภรรยาในบ้านเล็ก พ่อแม่ลูก ต้องหาอุบายหากุศโลบายหาอะไรพวกนี้เนี่ยอย่า อยู่กันด้วยกันในลักษณะไหนล่ะมันถึง จะดูดี ตอนแรกว่าสันติภาพไหม แล้วที่เขาว่าแหละทั้งสันติภาพแล้วก็มิตรภาพอะไรอย่างนี้นะ อย่าไปประนามอย่าหมิ่นเลยให้เด็กที่มันอย่าไปคิดว่ามันทำไม่ดี มันทำชั่ว อะไรอย่างนี้นะ เปลี่ยน วิธีคิด การบริหารเปลี่ยนวิธีการสอนเปลี่ยนวิธีการปกครองใหม่ ที่ใหม่กันนั่นแหละเปลี่ยนกันใหม่ไม่เปลี่ยนได้ไหม อย่าไปปรับไหมใส่โทษ เรามารู้จักเด็กด้วยความรู้สึกของเด็กไหม ไม่ได้ให้กำลังใจอยู่ตลอดทั้งนั้นที่ ให้กำลังใจ ต้องให้กำลังใจกัน ผิดแต่เชื่อเถอะ คนเราเนี่ยนะ ไม่มีใครเต็มใจที่จะ จมอยู่ในความชั่วหรอก หลวงตามันกล้าพูดเลยเอาตัวเองนี่แหละตัวเขาหลวงตาเอง มีคนไหนมัน พึงพอใจที่จะจมอยู่ในสิ่งนี้มันชั่วร้ายทำให้ตัวเองอยู่ไม่ดี ทำให้ตัวเองประสบกับความแย่ ย่ำแย่อยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนั้นนะ ไม่วันใดวันหนึ่งถ้ามันได้กำลังใจ ได้กำลังใจ ได้โอกาสนะ ได้โอกาสได้กำลังใจและได้โอกาสจากผู้อื่นที่เราหยิบยื่นให้เขานั่นนะ วันไม่วันใดวันหนึ่งหรอกเขาจะต้องประสบความสำเร็จ คือเขาจะต้อง เอาชนะตัวเองได้ถ้าเอาชนะตัวเองได้เนี่ย มันก็เอาชนะไอ้ความทุกข์ยากลำบากก็เรียกว่าความยากจนได้เลยนี่ สาเหตุที่มันจะต้องจมกันอยู่ในลักษณะนี้ ก็เพราะว่าเขาเอาชนะความรู้สึกของเขาไม่ได้ ยังเป็นศัตรูของใจอยู่ เป็นศัตรูของใจอย่างนี้เนี่ย ทุกคนนะถ้าได้ เกี่ยวข้องกับหลวงตานะเด็กนะไม่ว่าเขาจะเป็นลักษณะไหนความรู้สึกของเขาจะย่ำแย่ลักษณะไหนก็ตาม ได้ข้องเกี่ยวกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริง สำหรับชีวิตสำหรับเส้นทางของชีวิตเนี่ยที่เราดำเนินมาก่อนหลวงตาดำเนินมาก่อนอยู่ไงเนี่ย พอรู้ตัวของตัวว่าตัวเองเป็นคนอย่างไร ชีวิต ความเป็นมาอย่างไรไงมันในถึงยุคปัจจุบันมันจึงพอใจที่จะอยู่ในลักษณะนี้ พอใจที่จะอยู่ในลักษณะนี้นะ เพราะอะไร พูดถึงเส้นทางของโยกีแห่งโลกแล้วเราหมดโอกาสแล้วละเรา ย้อนกลับไปไม่ได้ละ เป็นอดีตมันเป็นอตีตารมณ์ทั้งหลาย ก็มานั่งชำระแต่เรื่องของอดีตนะสัญญาอารมณ์นะ ดูสัญญาอารมณ์ นำความจะทำความรู้สึกก็ไม่ใช่ คือจิตมันวางเฉยอยู่กับเรื่องสัญญาอารมณ์แล้วสัญญาขันธ์ก็รู้ว่าเป็นสัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็รู้ว่าเป็นสังขารขันธ์ มันรู้แล้วมันกับจิตก็วางเฉยเท่านั้นนะเพราะอะไร เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้และไม่เข้าไปเพื่อที่จะปรุงแต่ง นี่ดินี่ที่มันทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยจิตเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้ เพราะ มันปรุงมันแต่งไม่ได้เนี่ยความหมายนะ ความหมาย มันปรุงมันแต่งไม่ได้ถ้ามันถึงช่วงของการวางเฉยแล้วเราไม่ต้องไปบังคับให้มันวางเฉยหรอก เมื่อถึงช่วงถึงจังหวะแล้วเนี่ยมันเป็นของมันเอง เป็นของมันเองนี่เมื่อมันเป็นของเองมันเองเราจะไปทำยังไงกับมันไม่ มันก็ต้องยืนอยู่ที่ที่มันเป็นเท่านั้นแหละ เป็นยังไง มันเป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้นนี่ความหมายนะ ความหมาย เรื่องของการประพฤติปฏิบัตินะทำตามพระพุทธเจ้าทำตามครูบาอาจารย์ที่ท่าน บอกท่านสอน เราถ้าท่านไม่ห่วงใยเราท่านไม่เมตตาเอื้ออารีเราท่านจะไปบอกไปสอนเราทำไม ท่านจะดุจะด่าเราไปเพื่อประโยชน์อะไรอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราไม่มอบกายถวายชีวิตให้ท่านบอกให้ท่านสอนแล้วท่านก็ไม่สนใจเราอีกนะเหมือนกัน ครูบาอาจารย์นะ เพราะฉะนั้น มันควรที่จะได้ข้อคิด จากคำพูดของหลวงตานะไม่มากก็น้อยละไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะฝ่ายพระนักบวชก็ดีหรือฝ่ายฆราวาสญาติโยมก็ดี นี่เราจะอยู่กันด้วยยังไงครับว่ามิตรภาพมิตรภาพนะ มิตรภาพนี่ยากพ่อแม่นี่สอนลูกสอนยากมากเลยนะ แม่คนที่หนึ่งเลยนะสอนยากมากเลย เพราะอะไรไอ้ความรักเนี่ยนะมันทำให้เราตามใจตลอดตามใจลูกตลอด ที่ลูกออกจากบ้านเลยเขาไม่ไปโรงเรียนจะมาทำไง เราสถานะเงินก็มีให้ลูกเบิก มีใช้มีจ่ายอย่างไม่ขาดสนเลยแต่เขาไม่ไปโรงเรียนนะแม่ทำยังไงแม่ที่หนึ่งนี่ทำยังไง แม่ที่หนึ่งมันก็ต้องอาศัยแม่ที่สองคือแม่ครูนะครูในโรงเรียน แม่ครูพ่อครูนะ เขาจะมี วิธีของเขาในลักษณะไหนเขาจะมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่คนที่สองไหม มาช่วยเหลือเขาให้กำลังใจเด็กอะไรพวกนี้โอ้เอายากอยู่นะ เอายากอยู่ให้โชคดีแล้วโอนที่ไม่มีครอบครัวนะโอนเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีนะถือว่าเป็นลาภมหาศาลเลย ดูหลานตัวเองก็ได้เลยมันจะไปท่านไหน ท่านไหนมาท่านไหนดูว่านี่เราก็ยังไม่มีปัญหาในลักษณะนั้นเราไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่เราศึกษาได้เราก็ดูเขาได้ ดูได้ ถ้าอยาก จะรู้ให้ชัดด้วยคนเขามีลูกเขาเป็นยังไงเราก็ลองหาลูกหมาลูกแมวมาลองเลี้ยงสักตัวเราจะเห็นเราจะรู้จัก ไอ้ความผูกพัน สัมพันธ์ จิตใจที่มีความผูกพันกันมันจะเกิดความรู้สึกยังไงอะไรยังไง เนี่ยเหมือนกัน จิตใจคนนั่นนะอย่าไปว่าจะลูกหรือไส้ที่เกิดมาจากท้องของตัวเองเลย แม้แต่ลูกหมาลูกแมวลูกอะไรถ้าได้เข้ามาเกี่ยวข้องดูแลเขาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาอะไรมา มันจะเกิดความรู้สึกเหมือนกันกันละเหมือนกัน ไม่ต่างกันหรอกเพราะมันเป็นอันเดียวกัน เป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันมาฆะก็ผ่านไปแล้วละ ผ่านไป วันมาฆบูชาแต่ละวัด วาอาวาสก็มีกิจการแล้วก็มีกิจกรรมมาอยู่ ได้เห็นอยู่หลายๆวัดเขาส่งเข้ามาหลวงปู่ธรรมช้างก็มี แต่กิจกรรมมันก็น้อยรู้สึกว่ามัน เงินน้อยไปอะไรไป และเรื่องของการสร้างภาพ ก็ยัง อาจารย์วันชัยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะงานเหล่านี้เป็นงานสร้างภาพมันก็ต้องการเตรียมงานเนี่ยนะการเตรียมการ การเตรียมการการอะไรพวกนี้ ถ้าใช้สื่อเป็นนะ ถ้าใช้สื่อเป็น มันก็จะเป็นประโยชน์หลายอยู่ถ้าใช้ไม่เป็นก็มีแต่เล่น เอาคนนั้นมาแชร์ให้คนนี้เอาเรื่องนี้ไปแชร์ให้คนนั้นอยู่ บางทีก็เรื่องราวไม่เป็นสาระอะไรเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นเท่าไหร่ เมื่อคนมันอยู่กับลักษณะของความเพลิดเพลินไง มันเพลินในวัยเพลินในรูป เพลินในเสียงเพลินในกลิ่นเพลินในรสนะ เพลินในรส โดยที่ไม่รู้ความจริงไม่รู้ความจริง มันมีอายุวัยนี่ก็มีอายุ วัยของคนเนี่ยมันผ่านไปเร็วขนาดไหน มันจะไปเพลิดเพลินกับความสวยความงาม ผ้าแล้วก็หน้าผมอยู่ได้ยังไง เราจะเพลินอยู่นี้ได้ยังไง เดี๋ยวมันก็จะมืดกลางทางอยู่แล้ว ไม่รีบเดินทางค่ำซะก่อนนะค่ำกลางทางเลยละมาถึงจุดหมายปลายทางในชีวิต เรียกว่าบุญกุศลนะ นี่ฆราวาสญาติโยมนี่ก็เชื่อเถอะลงไปฟังธรรมะครูบาอาจารย์ แต่ละรูปแต่ละองค์ท่านสอนมานะ มีโอกาสเลยละอย่างน้อยพระโสดาบันนี่นะเป็นที่หวังได้อยู่แล้ว จริงๆในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ถึงเราจะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอยู่อย่างนั้นแหละนะเราพัฒนาจิตให้สูงขึ้นได้ พ้นจากโลกียภูมิโลกียวิสัยได้อะไรได้นี่มันทำได้ เชื่อครูบาอาจารย์เถอะ เชื่อเถอะ แล้วเราก็หันกลับมาทำของเราใส่ใจของเราบ้าง อะไรบ้างเนี่ย ใส่ใจเอาระวังกิเลสมันใช้ปากเป็นเครื่องมือของมันเหมือนที่หลวงตาพูดหรือเปล่า เราเอาไปพิจารณาดู